สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่ศูนย์พัฒนากลุ่มสัมมาชีพทอผ้าชุมชนบ้านนาสานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่ากลุ่มนี้เขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็มีความเป็นมากันยังไงนะคะ โดยเราก็ได้รับเกียรติจากประธานชมรมที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสรวิทย์ศรีแก้วนะครับเนาะประธานก่อตั้งกลุ่มสัมมาชีพบ้านนาสาเนาะครับเนาะเป็นกลุ่มที่ริเริ่มตั้งมา2 ปีกว่าเนาะครับเนาะกำลัง บุกเบิก ครับเพื่อให้สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มสตรีบ้านนาสาเนาะครับเนาะจากอาชีพหลักของเราเนาะครับเนาะ เราจัดทำในการย้อม ผ้าฝ้ายด้วยสีธรรมชาตินะครับเนาะ ทีนี้เราจะย้อมเส้นด้ายด้วยสีธรรมชาติ เพราะสมัยก่อน เราก่อตั้งขึ้นมาครั้งแรกๆเราก็จะใช้ ฝ้ายเคมีที่ซื้อตามท้องตลาดนะครับเนาะซื้อตามท้องตลาด มาทอกันแต่ราคามันจะคนละราคากันนะครับเนาะแต่การย้อมด้วยสีธรรมชาติเนี่ย มันจะเพิ่มราคาให้กับสินค้า นะครับ พวกสีธรรมชาติก็ได้จากบ้านเราในชุมชนนะครับอย่างเช่นเปลือกดู แกนฝาง เปลือกดูแกนฝางขมิ้นใบสักใบมะม่วงใบยะนาง ใบลำไย ก็มาย้อมเสร็จปุ๊บเราก็เอามาทอ มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรานะครับเนาะ แล้วก็เราก็เพิ่งบุกเบิกนะครับเนาะมันก็จะฉุกละหุกหน่อยนึง ครับแล้วก็ ต่อมาเราก็ทำมัดย้อม มัดย้อมนี่คือได้โครงการจาก ธรรมศาสตร์ร่วมกับ อวของตำบลไหล่น่านที่ธรรมศาสตร์เขาส่งเสริมจ้าง มาใช่ไหมครับก็มีโครงการไปอบรมสมาชีพนั่นแหละครับที่ร้านฝ้ายเงินที่ในเมือง ทีนี้ก็ได้มาต่อยอดมีออเดอร์ส่งมา อย่างพวกเนี้ยมัดย้อมคืออย่างนี้ครับ มัดย้อมถ้าเบสิก ลายง่ายๆก็จะเป็นลายแบบนั้นนะครับผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ แล้วก็ที่พวกสตรีกำลังทำนี่คือ จะเป็นออเดอร์ที่เรารับมานะครับเนาะ รับมานี่จะเป็นการมัดย้อมชั้นสูงหน่อย ลายมันจะออกมาตามนี้ตามที่เขากำหนดมาว่าอยากได้ลายไหนเราก็มาคิดลายมาวาดลายก่อน มัด ด้นก่อนนะครับเนาะเย็บก่อนด้นก่อนแล้วเสร็จเรียบร้อยทั้งผืนเย็บเสร็จเรียบร้อยเราถึงรูดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ผลสัมฤทธิ์ทางการทำงานเป็นยังไงบ้างคะประสบความสำเร็จไปตามเป้าประสงค์ที่วางไว้ไหมคะ
สัมฤทธิ์ผลก็คือก็เริ่มสร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรีหรือว่าคนแก่คนเฒ่าในบ้านนะครับนะกับคนที่สนใจเวลาเราได้ออเดอร์ได้อะไรมาเราก็จะส่งออเดอร์ให้กับพวกคนแก่คนเฒ่าหรือว่าสตรีพวกนี้นะครับมัดก็จะมีกลุ่ม ปาดหลักนะครับเนาะ ไอทางพัฒนาชุมชนอำเภอเขาเรียกว่าปาดหลักอยู่4ท่านก็จะมีคุณนฤมล คุณวันทองคุณธัญพรแล้วก็รวมทั้งผมอันนี้คือเป็นแกนหลักของกลุ่มนะครับเนาะ ที่เราทำขึ้นมา <coughs> ก็จะส่งงานพวกนี้แหละเราก็จะจ้าง พวกกลุ่มสตรีเนี่ย มัด เราคิดเป็นราคาคิดเป็นผืนให้เขา คิดเป็นราคาผืนให้เขา มัดเป็นผืนเป็นผืนไปอย่างนี้ พอเราเอาไปส่งออเดอร์เราก็ตัดตัวนี้ออกมาให้กับคนที่มัดย้อมคิดเป็นราคาต่อผืนให้ก็เริ่มสร้างรายได้สร้างงานให้กับชุมชน หลังจากที่ว่า งานของเราที่จะ งานหลักของเราคือบ้านนอกเราก็จะทำข้าวโพดนะครับต้องทำเกษตรกรรมทำ นาข้าวอย่างเงี้ย พองานว่างเราก็จะมารวมตัวกันทำแบบนี้ครับมันเพิ่งเริ่มก่อตั้งเพิ่งบุกเบิกมันก็จะชุลมุกหน่อยนึง ก็ยังขาดยังบอกน้องแหละตัวงบประมาณตัวพวกนี้แหละครับแล้วก็มี ตัวตลาดที่เราขาด แต่ก็เริ่มมีคนรู้จักเพราะทาง ธรรมศาสตร์เขาก็ส่งเสริมให้ กลุ่มอวของธรรมศาสตร์ของตำบลไหนหน้าเขาก็ส่งเสริมเขากำลังหาตลาดหาอะไรให้พวกเราก็ มีตลาดของเราเล็กๆน้อยๆที่เขามารับซื้อรับอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้
เราเริ่มแค่เพียงไม่กี่ปีแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ก็แสดงว่าเราก็ต้องมีการจัดการทำงานอย่างเป็นระบบใช่ไหมคะอย่างนี้อย่างที่บอกว่าเราแทบจะไม่มีเงินทุนจากภายนอกเลยแสดงว่าเราก็ต้องมีการจัดการการออมกันภายในชุมชนเองโดยก่อนการที่เราจะมีเงินออมเราก็ต้องมีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายก่อนใช่ไหมคะแล้วต้นทุนต่อหนึ่งผืน ของเนื้อผ้าเนี่ยชิ้นงานเนี่ยค่ะเรา มีต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
เราส่งอาจารย์เทิดศักดิ์ไปผืนหนึ่ง ผืนหนึ่งมี2หลาถึงจะได้ผ้าถุงผืนหนึ่งนะครับเนาะตกอยู่800 บาท800 บาท ต้นทุนคือผ้าเนี่ย หลาหนึ่ง70 บาท เราใช้2หลาก็คือ140นั่นคือต้นทุนหนึ่งละ ทีนี้เราไปส่งอาจารย์ เราก็ต้องมาจ้างพวกแม่บ้านอีก ผืนละ100 150
อืม
ก็290แล้วทีนี้อันที่เหลือมันจะมีค่าสี สีธรรมชาติเราคิดค่าแรงเข้าบวกไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่เหลือ เราก็มาแบ่งเป็นอีก 20% ก็คือ1เงินออมไว้ปันผลปลายปี อีก 10% คือเอาเข้ากลุ่ม เผื่อมีอะไรที่แบบว่ามันฉุกละหุก
ค่ะ
เราต้องดึงเงินตัวนี้เข้ามาลงทุนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อันที่เหลือเราก็จะให้ คนที่ไปทำกับอาจารย์เทิดศักดิ์เพราะเวลา อย่างตัวเนี้ยเราย้อมเองไม่ได้ เราย้อมเองได้แต่ว่าอาจารย์เทิดศักดิ์ แกจะต้องฟิกสีเอง เราต้องไปย้อมที่ร้านฝ้ายเงิน
ค่ะ
แต่ตัวพวกนี้เราก็จะย้อมกันเองตัวฝ้ายตัวอะไรที่เราจะทอกันเนี่ย เราย้อมที่นี่ <coughs> เรามาทำกรรมวิธีเรา มีของเบื้องต้นก็คือจากได้รับการสนับสนุนจากม.ธรรมศาสตร์นี่แหละครับมา 8,000 ที่มาซื้อสารประจุบวก มาทำน้ำด่างน้ำสนิม ไอตัวพวกนี้เราต้องมีไว้ เพื่อการย้อมผ้าฝ้ายเนี่ยไอตัวนี้มันจะ ส่งที่ตัวที่800แต่ตัวนี้ เราเพิ่งได้มาใหม่อีก8ลาย4ลาย8ผืน ตัวนี้คืออาจารย์ให้มาทดลองทำก่อน ราคาอาจจะสูงกว่าตัวพวกนี้เพราะมันจะยากแต่ตัวนี้ปกติเราส่งอยู่ที่800เราก็จะมาออมกันแบบนี้ก็คือ เอาเข้าบัญชีของกลุ่ม 10% อีก 10% ก็ออมไว้ปลายปีเพื่อเป็นเงินปันผลอย่างนี้ครับ ไอ้ที่ตัวเข้ากลุ่มนะเพื่อเอาเป็นเงินแก้ปัญหาเวลามันมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อเราไม่มีเงินลงทุนเราก็จะดึงเงินตัวนี้ออกมาลงทุน
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับ
หนูว่าลายก็อาจจะไม่มีผลต่อราคานะคะเพราะว่าศิลปะมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากที่มีกลุ่มสตรีบางส่วนที่มาร่วมกับเราเป็นหลักใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นปราชญ์หลักแล้วมีคนอื่นในชุมชนนี่มีส่วนร่วมยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการทำกิจกรรมของเราตรงนี้
ครับ มีส่วนร่วมก็คือเวลาเราทำเนาะครับเนาะ เวลาเราทำงานใหญ่ๆ เขาก็จะมาช่วยกันพอเราบอกว่ากลุ่มของเรามันมี27คนเนาะครับเนาะแต่ทุกคนก็มีงานก็คือผมก็บอกว่าบ้านเราเป็นเกษตรกรเนาะเกษตรกรรมเขามีงานเขาก็ไปถ้าคนไหนว่างก็จะมาช่วยกันแบบนี้
ค่ะ
วันไหนที่เราย้อมผ้าฝ้ายเยอะ ย้อมเส้นได้เยอะก็จะมาช่วยกันนัดรวมกลุ่มกันก็ร่วมกันช่วยกันทั้งหมด ไปหาวัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติเอาเปลือกดูบ้างเอาใบสักบ้างก็มาช่วยกันทำแบบนี้พวกขมิ้น เมื่อกี้ก็ทำไปก่อนเอามาสับมาอะไรเอามาต้ม มาสับมาต้มกรองออกมาแล้วก็เอามาย้อม เอามาผึ่งแล้วก็เอามามอแดน ก็จะมีส่วนร่วมกันทั้งหมดนะครับคนในกลุ่ม
ค่ะ แล้วเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราได้น้อมนำเอามาใช้เกี่ยวกับการทำกิจกรรมของเราไหมคะแล้วก็เกี่ยวกับการจัดการพื้นที่ทำกินอย่างเช่นปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้เรายังมีการทำกันภายในหมู่บ้านไหมคะมีการร่วมกันส่งเสริมอยู่ไหม
มีแทบทุกหลังคาเรือนครับมีการเลี้ยงสัตว์คือเลี้ยงไก่ บางบ้านก็มีเลี้ยงหมูแต่ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงไก่ แล้วก็ เราเป็นชนบทนะครับเนาะส่วนมากทุกหลังคาเรือนจะมีปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินในครอบครัวนะครับเนาะแล้วปลอดสารพิษด้วย อย่างตัวที่ตอนเนี้ย ตัวที่เราต้องใช้มากคือตัวขมิ้น ในการย้อมผ้าเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้ปลูก ให้ทุกคนในกลุ่มปลูกอยู่ในสวนในบ้านอะไรบ้าง
ค่ะ
หัวไร่ปลายนาอย่างนี้ครับ เศรษฐกิจพอเพียงเราส่งเสริมอยู่แล้วเพราะว่าทางผู้นำเขาก็ส่งเสริม ก็จะมาบวกกับพวกเราคืองานพวกนี้ก็ต้องประสานกับผู้นำด้วยเราจะมาทำเองแต่กลุ่มก็ไม่ได้เราก็ ประสานกับผู้นำก็คือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสบตพวกนี้เราก็ประสานงานกันทำโครงการบางโครงการเราก็ต้องพึ่งเขาเขาก็ต้องพึ่งเรา แต่เรายังไม่มีศูนย์
ค่ะ
เราไม่มีศูนย์ร้านค้าที่ผมจะทำอยู่ข้างบนเนี่ย ทีนี้ผมจะทำข้างบนให้เป็นศูนย์ร้านค้าของเราหมดแล้วก็โรงย้อมก็จะให้ผลักดันขึ้นไปอยู่ข้างบนหมด ที่ข้างบนทางนี้ครับที่ผมเอาดินวางไว้ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
คือเราจะทำตรงนั้นให้เป็นศูนย์ ร้านค้าชุมชนของบ้านเรา การจักสานมีครับคนแก่แทบจะทุกคนที่จักสานนะครับเนาะ จักสานขายในหมู่บ้านในชุมชนก็มีส่งบ้าง ตามรถที่มาจากเมืองแพร่ที่เขามาสั่งไว้นะครับเนาะ มีตอนนี้ก็มีจักสานใน บ้านผู้ใหญ่ก็มีครับตอนนี้แต่เราขาดศูนย์ที่จะมาจัดจำหน่ายสินค้านั่นแหละครับนี่แหละ อยากให้รวมกลุ่มรวมตัวกันอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอยู่พอสมควรนะคะสามารถจัดตั้งกลุ่มเพื่อพัฒนา สัมมาชีพภายในชุมชนได้แล้วก็ไม่เพียงแต่ในชุมชนก็ยังจะมีการเอาเหมือนบอกว่าจะมีการจัดอบรมให้กับเด็กๆด้วยใช่ไหมคะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็เลยยังไม่ได้จัดทำตรงนี้ขึ้นมาอยากให้เล่าหน่อยค่ะว่า
ใช่ครับ ใช่
การที่เราจะไปทำกับเด็กเนี่ยเราจะไป สอนอะไรเกี่ยวกับเด็กบ้างคะ
เด็กเราต้องทำ Eco Printing
อืม
กลุ่มของเราจะทำได้อยู่3อย่างที่เราไปอบรมมานะครับเนาะ <coughs> อบรม3โครงการ9วัน จะมีอบรม ก็คือไปฝึกการย้อมผ้าฝ้าย เส้นด้ายด้วยสีธรรมชาติ2ก็คือการมัดย้อมย้อมด้วยสีธรรมชาตินี่คือ Eco Printing ถ้าอู้กับเมืองเขาก็คือผ้าอุกนะครับเนาะอย่างนี้ แต่เด็กเราจะไปสอนแบบนี้อันนี้คือลาย basic ลายง่ายที่พวกแม่บ้านปากกลุ่มใส่กันอยู่ครับเนาะ
อ๋อ
คือการพับ ตัวนี้ยังไม่มัด Eco Printing ผ้าอุกเนี่ยเราจะไปสอนเด็กทำ ฝึกทักษะนะครับนะฝึกสมาธิให้เด็ก ก็คือมันง่าย แต่กรรมวิธีก็คือ กรรมวิธีเบื้องต้นเนี่ยคือเราต้องทำให้หมดก่อน การฆ่าผ้าย้อมฆ่าผ้า ใส่สารประจุบวกแต่เราเอาไปสอนเด็กเรา จะใช้เสื้อ ที่เป็นสีขาวนะครับเนาะแต่เราเอามาฆ่าก่อนฆ่าแป้งแล้วก็จะไปสอนเด็ก ที่จริงอาจารย์ทางธรรมศาสตร์ ท่านจัดให้ว่าให้ไปสอนที่ โรงเรียนบ้านไหล่น่านนะครับเนาะเพราะตำบล มี8หมู่บ้านเดี๋ยวนี้ต้องไปรวมเรียนกันที่นู่นหมดเพราะเด็กมันน้อยใช่ไหมครับ ไปสอนที่นู่นแล้วทีนี้อาจารย์ว่าเรามีศูนย์มัดย้อมศูนย์เรียนรู้พวกนี้มันยกไปไม่ได้อย่างเราต้องให้เด็ก จากโรงเรียนน่ะ มาอบรมหรือว่ามาฝึกเรียนฝึกสอนที่นี่ อาจจะ1วันหรืออาจจะครึ่งวัน เพื่อฝึกทักษะให้เด็กอย่างเงี้ยครับหรือว่าบุคคลที่สนใจเดือนหนึ่งเราต้องทำให้กับมหาลัยธรรมศาสตร์2ครั้งนะครับเนาะ เราก็จะทีแรกก็ว่า จะต้องไปที่ชุมชนนั้นชุมชนไหนสนใจ เราก็จะไปสอนที่นั่น ไปกับ4ท่าน ไปอีก3ท่านรวมทั้งผม ผมจะเป็นตัวหลักแล้วก็อีก3ท่านเป็นแกนนำไปด้วยไปช่วยกันฝึกสอน แต่อาจารย์ว่าเมื่อเรามีศูนย์ แต่เรายังไม่พร้อมแต่ก็ พร้อมในระดับหนึ่ง อาจารย์ให้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่หมดอย่างเงี้ยครับ
แล้วการเชื่อมโยงเกี่ยวกับ วัดล่ะคะเกี่ยวกับหลักบวรนี่วัดมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
วัดเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมในประเพณีวัฒนธรรม มันจะมีอีกผ้าถุงอีกใช่ไหมครับผ้าอีก ทางวัดเขาก็จะส่งเสริมอย่างเรามีงานกฐินมีงานอะไรเขาก็จะ ใช้พวกเรานี่นะขึ้นไปทำหรือว่าการ กฐินเราจะต้องมีผ้าไตรใช่ไหมครับมีผ้าไตรทีนี้ อย่างจุลกฐินปั่นฝ้าย ทอผ้า ไตรที่จะไปถวายกฐินน่ะเราต้องใช้ผ้าฝ้ายอย่างนี้ เราทำวันเดียวต้องเสร็จคือจะได้อานิสงส์ที่แรงกล้าคือเป็นความเชื่อของคนล้านนาอย่างเงี้ยครับเราก็จะทำปั่นฝ้าย ทำจุลกฐินหรือว่าทำกฐินเพื่อถวายกับ ทางวัดและส่งเสริมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ต้องทำและตัดเย็บให้เสร็จภายในวันเดียว นี่คือการเชื่อมโยงประเพณีวัฒนธรรมส่วนมากกับวัดเราก็จะเชื่อมโยงประเพณีวัฒนธรรมนะครับเนาะ กับ โรงเรียนแล้วก็ส่งเสริมความรู้ฝึกทักษะให้กับเด็ก บ้านก็คือตัวพวกเรากับพวกชุมชนผู้นำให้เสริมสร้างอาชีพให้กับชุมชนอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าหลักบวรเนี่ยก็ยังยึดถือใช้กันมาอย่างยาวนานอยู่นะคะก็ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ใช่ไหมคะเพราะว่าทุกอย่างล้วนมีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะคะ
ใช่ครับ ตัวหนึ่งตัวไหนขาดกันไม่ได้ครับบวรนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าขาดคือชุมชนจะไม่เข้มแข็งเกิดการแตกแยกกันนะครับเนาะ ตัวท่านพระคุณเจ้าก็เป็นตัวหลักที่ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ทุกเพศทุกวัยมีส่วนร่วมนะคะ
มีครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างอาชีพเสริม
ครับจากอาชีพหลัก
จัดการตนเองค่ะภายในหมู่บ้านเพื่อเป็นการ
ครับ
เหมือนเป็นการชักนำแล้วก็ฟื้นฟูความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านให้ดีขึ้นใช่ไหมคะให้
ครับ
สอดคล้องกับรายจ่ายเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็อาจจะติดขัดในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะพวกเราก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพศักยภาพของคนในชุมชนนะคะกันนะคะเราก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มพัฒนาสัมมาชีพนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรา